สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องวาสนาเนาะค่ะ
ไหนอันไหนมาบอกดู
เอามาเบิ่ง
เอามาบอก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 
เจแดงเจแดงมากกับมีมีคนใบเนาะค่ะมาบอกเจแดงเนาะ หืมตัวไหน
จักแม่นหยัง
เอาเงินมาก่อน
เอาหนึ่งร้อย
เออ
เจอหนึ่งร้อยบ่ขายให้หนึ่งร้อย
จ่ายหนึ่งร้อย เออจ่ายให้หนึ่งร้อย
ปูเลขปูหรือเลขกัน
เด็กเพิ่น เออ
โอ้ยบ่มีเงินแบ่งร้อยมีแต่แบ่งพัน มีแบ่งร้อยบ่
บ่มีคือกันมีแต่แบ่งห้าร้อยอ่ะ
เฮ้ยมีแต่แบ่งห้าร้อย คันถือกสิได้หลายพันอยู่น่ะ
อ่า นี่ค่ะเนาะคนใบเนาะเพิ่น เอาตัวเลขมาให้แม่ให้เจแดงเนาะค่ะ
เบิ่งแล้วเงินบ่มี
มีอยู่บ่
บ่บ่มี
มีแต่แบ่งห้าร้อยคือกัน
แบ่งห้าร้อยคือกัน
พระอาจารย์มีเงินแลกบ่คะ
มีเงินแลกบ่อาจารย์
เอา
ยืม
หาร้อยไม่เกี่ยวไปต้นหาร้อยไป
มามามาไปหาให้
เออมันจะไปหาให้เนาะ วันเจแดงไปหาเงินให้บ่มีเงินหน่อยนะคะพี่น้องมีแต่แบ่งห้าร้อยกับแบ่งพันเจแดง เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เจแดงก็นำไป แลกเงินพี่น้อง
สิได้กินของหมู่ เดี๋ยวจังมาเอาเลขเพิ่นเขียนให้บัดนี้
ฮะ อืม
เดี๋ยวให้ข่อยถ่ายหน้าเดี๋ยวก่อน
<laughs> เอาเอาให้เพิ่นเบิ่ง เออ นั่น
ซื้อเบิดบ่ซื้อเบิดสุโตนี่บ่
บ่ถือให้ขาเลยเพิ่นว่า
โอ้กันบ่ถือให้ปาดคอ
อืม อ่
ถือบ่ถือให้
เราก็บอก
า
ปาดคอ
สิล่ะ
งาน
โอ้สิโชคน้ำเพิ่นตัวนี้
มาผ่อนคนใบให้เด็กอีดอกมากมา
สองตัวนี้ก็แม่นบ่
พระอาจารย์
สองตัวนี้ก็แม่นบ่หกสามหกสี่
แม่น เออหกสามหก
นี่ยัง
อ๋อ
สี่
แน่นอนบ่วันนี้แน่นอนบ่
สี่สี่ห้าเก้านี่ขึ้นบน
อืม
สี่หกเก้านี่ขึ้นบนบ่ ฮะ ใจตัวใดล่าง
อืมเอา
ตัวนี้บ่ล่างอ๋อ
ให้เพิ่นชัดๆ
เอาเอา เอา
อืม
ให้ขึ้นบน นี่ส้มนี่บน ส้มนี่ล่น อันนี้ล่างสองตัวนี้ล่างบ่
อืมล่าง
อ๋อสองตัวนี้ล่าง อ๋อ
อืม
อืม
อืม อันนี้บน
มีเท่านี้ อันนี้บ่แม่นโอ้อันนี้บ่แม่น
เอออันนี้บน เออ
อ๋อ เอออันนี้
มีอยู่ซ้ำนี้
อันอันอันนี้บนอันนี้ล่าง โอ
สามตัวบนส้องตัวล่าง
อืม
อ่ะกระดาษมาเขียนมัน
เออเดี๋ยวจะกระดาษเขียนให้อีกแล้ว
อืม มาหอดกับมาไฮโศกแล้ว
มามาพอคนอีกแล้ว
หน่อยนะ
นะคะเนาะ
คนให้โชค
เอา
จอดรถปุ๊บ
มากไหนกาสิ
เดี๋ยวกันถือมาหาหนาได้หลายกว่านี้
ไปเคาะรถเลย
อืม
อ่า งานบ่ถือครับ
รับประกันข้อรับประกัน
อืม
คนใบให้
ป๊าดถูกทุกงวด
เอา คนใบให้โชคนะท่านผู้
อ่า
นี
ชม
่
นี่
กันว่าถือ
เหมือน
หวาน
หวาน
โอเคโอเค
<laughs>
ถือว่าถือปาดข้อไปเอาเรื่อยเรื่อยสุขภาพแข็งแรงจ้าจ้าไป
หวานเพิ่น
ไปไปกินข้าว
หวานเพิ่นค่ะ
ท่านผู้ชมมาพอคน
เอาไปไป ค่ะ
ใบเพิ่น
นี่นี่ตรงเพิ่นนี่ตรง
เอาค่ะท่านผู้ชม
ไว้
ห้าตรงกันเลย
เว้าถึง ลอตเตอรี่เนาะค่ะ
อ้าว
แน่
เจ๊แดงเพิ่นไปจับลอตเตอรี่ใส่
เอาได้
ไอ้ใบมีโชค
กำไลแล้วเพิ่นไปจับกับลอตเตอรี่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ตรงกับเลขใบซื้อมาเดี๋ยวนี้
เอ้า
ใบไม่เขียนให้นี่หกสามหกสี่โอ้บ่เขียนให้ดอกเพิ่นเขียนเพิ่นสิไปแจกซุ่มนั่น
ค่ะ หกสามหกสี่ เพิ่นเฮาซื้อก่อนเฮาซื้อก่อนเนาะ
เอาสื่อ
นี่
เออ
ก่อน
ซื้อซื้อมาแล้วนี่ผ่านทางมาเมื่อกี้นี่
ค่ะผ่านทางมาแล้วมาฮอดวัดเนาะ
หกสามหกสี่น่ะ
มาฮอดวัด
ผ่านทางมามาลงห้องน้ำอันเซเว่นด้วยพ่อพ่อหกสามหกสี่พ่อมาหอดตรงนี้อีก
อ่า ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเขียนไว้ถาเฮาล่ะนี่
น่ะ
หกสี่หกสามนะ
โอ
นี่
้
ข้างล่าง
มันบ่ มันเป็นเรื่องบังเอิญเนาะค่ะ
บังเอิญนี่เพิ่นถือแลนลงไปเพิ่นบ่ได้ตั้งใจให้เฮาได้สวนทางเพิ่นเพิ่นละงวกเฮาทักเพิ่นงวกขึ้นมาเดให้เลย
อืม
เรา
นะ
ค่ะ
ก็ฝันว่าเพิ่นเอาแก้วมาให้
อืม
ตอนที่เขียนตัวเลขอะ มาถวายท่านกับเจแดงมันมีเดือดสกาวเลยเอาวัตถุมงคลมาเลย
นี่เนาะค่ะเนาะวัตถุมงคลเนาะพี่น้องเนาะกำไล
ให้ปูเพิ่น เสริมดวงเสริมดวงให้นำ นี่ปัว นะฮะนี่คือค่ะท่านผู้
อืม
นี่คือ
ชม นะฮะ
ครูบาอาจารย์ของแม่เดือนสกาวเพิ่น
กำไรบ่
ค่ะมันเป็นกำไรเนาะ
เนาะค่ะเพิ่นก็ให้มาเปิดโชคเปิดลาภให้
ก็คือเพิ่นปลุกเสกมาแล้วเดือดสกาวก็เลยมาให้อาจารย์เพิ่นได้อธิษฐาน
เอฟซีผู้ที่นั่นมานะ
ให้ไปนำนี่มันก็จะเป็นซ่องสีแดงสีแหละครับท่านผู้ชม
กำไรเสริมมั่งคั่งความร่ำรวย
ค่ะ นี่นี่
ค่ะ
เรียกโชคลาภ
มัน ค่ะ
อืม
ไปถามในร้านก็แพงเด้นี่
เพราะมันเป็นหินยกมาจากประเทศจีนปู
สองพันแม่บ่กล้าซื้อ
เป็นเป็นหินยังเกาะ
อยู่ประเทศลาวแม่ในร้าน
อืม
หินไม้ทอง
ที่พญานาคบ่เนี่ย
ค่ะแม่นค่ะเป็นจีพญานาคเพิ่นว่าเป็นขององค์ปูอนันตะเพิ่นว่าแต่พ่อเพิ่นอยู่หั่น
อืม
ทำไมครับท่านผู้ชมมันก็สิใส่ถุงสีแดงไปจังซี่ล่ะ
ถ้าอยากได้สั่งกับเดือนสกาวนะ
นะคะนี่ นี่นะคะเบิดแล้วนี่เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดแล้วค่ะเบิดแล้ว
บ่บ่มีบ่
นี่คือจังจองไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
มีอยู่ อันนี้คือสั่งจอง
ต้องจองแม่นบ่
อันนี้เขาจองจองไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว
หนึ่งร้อยคน แต่ว่าก็ ยังอยู่ประมาณสิบกว่าเซนนี่ล่ะ
เวลาไปบูชาแบบ
ถ้าราคาแพงโพด ตั้งพันสาม
มีโชคมี
แม่นบ่
แม่น
ลาภเนาะเขาไม่มาขาดสาย
แม่นอีกคนหนึ่งจองเลย
แม่นแม่นบ่ปัว
อืม
ว่าเพิ่นเชื่อเพิ่นเชื่อเรื่องอันนี้เพิ่นก็เลยจอง
เอากำไลออกมาให้เบิ่งหน่อยค่ะแม่เดือน
จองเต็มพร้อมเลย
มีโชคมีลาภเลย
นี่กำไรก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะ
ค่ะเนาะกำไลก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง
เสริมบารมีเสริมดวงหนุนดวงชะตา
แม่นบ่เนาะค่ะ
อืม
หาแนวหมุน
ผู้ใดว่ามีโชคก็จะมีโชค
นะ
อืม
นะคะ ใส่ของน้ำได้บ่ปูบางที่มันถามแต่ว่าเดี๋ยวสักว่าใส่ได้
ค่ะ
ได้ได้
ใส่เข้าทุกงานได้
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
เอานี่
ค่ะ
อันนี้คือผ้าอีหยังนี่เดือนเอาจับให้เพิ่นเบิ่งดูเดือน
อยู่ในมือแม่เดือนก็ได้ดอกเนาะนี่เนาะนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
บ่แม่นพระเป็นองค์ปู่ข้างในเป็นองค์ปู่เพิ่นว่าเป็นองค์ปู่อนันตะ
อันผู้ใด
อืม
อ๋ออนันต
แต่ว่าเพิ่นได้ปลุกเสกมา
อนันตนาคราชเนาะค่ะพี่
นาคราช
แล้ว
น้องเนาะนี่
อนันต
จากครูบาอาจารย์เพิ่น
ใส่ก็สวยเนาะ
อนันต
แต่ผู้
เพิ่นว่าเป็น
นาคราช
ใดถามว่า
หลวงปู่แบนเพิ่นได้สร้างไว้อิหยังนั่นละแต่ว่าก็บ่เว้าถึงเพิ่นดอก
ถ้าผู้ใดถามว่า แบบว่าคนอ้วนสิใส่ได้บ่นี่เพิ่นได้ได้เนาะค่ะมันยืดเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ได้มันเป็นยืดมันเป็นยืด ใส่ซองเดี๋ยว
ซ่อง
เอาให้ปูก่อน
นี่เด้
ค่ะ
แกะเบิ่งก่อน
ค่ะใส่รถปู
ถวายปูเลยค่ะ
ค่ะ
เอาไงอ๋อคือถวายแล้วบอกเดี๋ยวสากันก็
สาม
เป็นทั้งหมดเท่าไหร่ เจ็ดพัน
เจ็ดพันค่ะ
เจ็ดพันบาทพอดี
ค่ะ
อ๋อมุทนาสาธุอันนี้ต่อต่อยอดให้มาถึงเจ็ดพัน
ค่ะ
รอบแรกคือห้าพันอ่ะหกพัน
ห้าพันเก้าห้าพันเก้าร้อย
หกสิบหก
หกสิบหกบาท
อ่าจำไว้นะ
ปูขึ้นตกใจเป็นยัง
จำไว้โยมห้าพันเก้าร้อย
จำไว้ค่ะจำไว้
หกสิบหก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
สาธุค่ะ
ยอดยอดมงคล อ่าอันนี้ยอดจริงคือเจ็ดพันบาทนะโมทนาสาธุ นะให้คณะทีมเจ๊แดงและ เอฟ ซี นะของเจ๊แดงที่ร่วมบุญปูกระเบื้อง พระนาคปกนะ หลวงพ่อรวยชนะมารอ่า
อ๋อตาหนก
อ่าใช่จะปูเป็นลานธรรมลานปฏิบัติธรรม เพื่อให้ญาติโยมได้มาสวดมนต์ได้มาเจริญสมาธินั่งกรรมฐาน ได้บุญได้อานิสงส์ใครที่ร่วมบุญมาก็จะได้บุญได้อานิสงส์มากมาย
สาธุค่ะ
ให้เพิ่มพูนให้มีบุญบารมีให้หนุนดวงหนุนโชคชะตา ญาติโยมทั้งหลายให้มีโชคให้มีลาภทรัพย์สินเงินทองให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ ร่ำรวย
สาธุ
วัฒนาสาธุบุญด้วย
เอานี่เนาะค่ะพี่น้อง เลขความฝันของปูเนาะ
ตีออกมาได้ ท่านผู้ชมก็ตีเองเนาะ
เจ๊แดงตีมาให้เรียบร้อยแล้วเก้าศูนย์ห้าเก้าห้าศูนย์เก้า
ของแท้เลย
แม่นบ่
หนึ่งเก้าศูนย์เก้านะคะ
ไม่สุรินทร์เลย
แล้วก็เลขยอดทำบุญที่เจ๊แดงมาทำบุญ
ค่ะ
ที่วัดเนาะค่ะห้าเก้าหก
คือเงิน ยังอยู่ค่ะยังอยู่เอากูใส่เลย
หก นะคะเนาะ
ใส่ไปก่อนเลย
งวดวันที่สิบ
มากล้านะ
หกธันวาคมสองพัน
กำไรร้อยหนึ่งเบิดเหลืออยู่สิบ
ค่ะ
นี่แก้วนะเดียวเลย
เหลืออยู่สิบหนึ่ง
ว้ายของกูนั่นแหละนั่น
นี่เนาะค่ะเนาะ
เหลี่ยมแห้งงามเลยหัน
เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะแจ้งซื้อเลยค่ะ
ว้าของดี
ความฝันมันกับเขากับเลขแม่เดือนสกาวพอดีเนาะค่ะแม่เดือนสกาวเพิ่นก็
เป็นไง
อดุลบุญทองศรี
บอกว่าให้ไปเลย ศูนย์ห้าจัดเน้นไปเลยศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเนาะเลขที่เพิ่นมักเนาะค่ะพี่น้อง อาคลิปนี้วาสนาก็ขอตัวลาไป
มากมากเลย
บัวทองศรี
ก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องวาสนานำโชคนำแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ทองสิน